สบายดีพี่น้อง เข้าห้านตัดผมมื้อนี้ มีแต่ไปตะเข้าห้านตัดผมสร้างเพิ่นตัดผมให้
เปลี่ยนสร้างได้มั้ยนี่
เด้สร้างเพิ่น
เปลี่ยนสร้างพี่น้องเอ้ยมา
ตัดผมสิได้ออกงานอีกแล้วนี่เอ้า เห็นมันคักได้ทำลายได้
บ่ใส่บ่น่ะนะมาได้ไหม
เอ้ามันดูนั่นเด้
จะห้องมันน่ะ
มันไร
เฮ้ย
โอ้หัวโลนนั่นน่ะ
ว้าว
เบอร์2นี่ จะเป็นหรือเปล่า
มาจะแล้ว เอาเลย ใส่หลอกมันนะใช้ได้นี่
ขนาดสร้างใส่นี่บ่เป็น มันจะมันหักอีก เอา เป็นอยู่ว่า
เอาใส่ดู
โอ้
สั่งกัน
นี่ใส่นะ
บ่ครับบ่เขาลองทำ นี่ จะใส่ตัวนี้บ่แต่ก่อนนะ
เบอร์2
สิตัดผมให้สิไปเปิดงานว่าซั่น
เปิดงานธาตุโพน
คันบ่ไปเปิดงานคือสิบ่แล้วเนาะ
เดี๋ยว
ห่วย โอ้มันบ่ได้ยาวเลยนี่นะ
น้านี่
เอ้ย
เคยสูงเลย
อยู่จะไปเลย
ข้างแน่เลย
เออ
นี่นะนี่
หูนี่ เห็นป่ะ
นี่เด็กเคยขึ้น โอ้สูงแท้ เออ
สูงเลย
งอกลงนี่
ทางนี้เด้ ทางนอนเด้
โอ้
เบ้อ
งอนก็เอาขึ้นแล้วเนาะ เออ
เอา โหกุดดอก
นี่มันเป็นเบนเรียก
เฮ้ย
นี่แหละนี่
เอาสิเอาจะเบิดเถอะบ่เดี๋ยวนี้
เอาขุด
นี่
นี่
คือจะเอาเบิดขาเถอะ
ฉันจะตัด นั่นแล้ว
นี่ผมงอก ผมก็ยาว
มือนี่มันงอกไวขนาดบ่ทันเฒ่ายังงอก บางคนก็
เบิ่งเบิ่งนี่ กินมาพี่
คืออยู่บ่ สร้างบ่ได้เงินนำดอก ตัดเอง นี่เด้ สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ ทรงใดทรงหยิกแม่สาวหยิกแม่บ่
ส่งยิกแม่ งอนเด้โอ้ยยาวนี่มาว่าเอาขึ้น
บ่ใส่หวีบ่
บ่ เอาขึ้นซอยเอาก็ได้
อย่าบังนั่นแหละ อย่าบังกล้อง เห็นผู้คือแซมนี่ได้ เฮ็ดคือเพิ่นเซียนแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด จะเอาผิดพลาดเอาบ่ได้เด้อ ถึงสร้างบ่ได้เด้ถึงสร้างใหญ่บ่ได้เด้
ไม่เหมือน เป็นให้มันตัดอยู่แบบนี้
เออ คันบ่มีอันนี้ก็จ้างกว่านี่พี่น้อง
เออ
คันบ่มีอันนี้ซอยนี่เด้อ ยังก็สิหัวลายปานยังโลดแล้ว ว่าใส่อันนี้มันก็สิซอยได้ นี่ถูนะเบิ่งสิถู
เอาบ่มักบอนใด โอ้ยเบื่อภาพอันนี้นี่เด้ มือหมับมือหมับอยู่มิ้นไผ่ไหมมันเด้ มันบ่ไหมเบิดละบ่นี่
นี่เด้ เป็นไงเอามาแปลง เอานั่นออกก็ได้
เฮ้ย
คอยเด้
เอาแล้ว นี่ได้บาทนี่
เออได้
แป้งตัวไหน
นี่
เอียนนี่
โอ้ยให้หูขาดได้เลย เขียนเป็นวงออกมา ถึงจะพี่ไป เอาปลายมันบอกว่าขว
เฮ้ยเงยขึ้น
อย่าบังกล้องด่างมัน เดี๋ยวนะ
เอา เสียวหูบ่
อือ โอ้ย
เบิ่งเงยขึ้นดีกว่า ไปตัดผมก็ได้ อ่ะ
ยากว่ะ
พอแล้ว
โอ้ ไม่ทั้งบาทนี่
ใส่
มันนี่คือปวกกัดแท้บาท
โอ้ยเจ้าหันเล่มเองเจ้าเมื่อกี้นี่
บ่ได้ตัวนี้บ่ได้เล่มมาพี่ได้ไปเฮ็ดน้อยๆหนึ่งพี่
ใช่ โอ้ยแต่เขาตัดบ่ได้เป็นโอ้ยเจ้าหันเล่ม
เสีย เสียแล้วสร้าง
โอ้ยช้ำนั่นนึ
ยังนอกบาทเนี่ยนี่คือเฮ็ดสูงแต่ว่า นี่คือบ่รอด
โอ้ยเอาไปยังหลอนคักแท้
เสีย <laughs> โอ้ยพวกกัดหัวเลย
มันหลอนแล้วมันเป็นหมกโคโอ้ย พอแล้ว เอาไปแล้วเหมือนกันร้อนเนาะ
ปิด ตัดออก